งอำเภอหนองสองห้อง ท่านบุญมา ย่องมณี ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่าน somchai uthaipradit ท่านกำนันตำบลโนนธาตุครับ เชาพิรมกิจท่านผู้นำหมู่บ้านครับ พี่น้องเกษตรกร ตำบลโนนธาตุครับ ที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติครับมาเป็นประธาน ในการเปิดอบรม โครงการส่งเสริมด้านการประมง ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุยินดีต้อนรับทุกท่าน ผู้โชคดีจำนวนห้าสิบคน ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจากตำบลโนนธาตุและตำบลข้างเคียง ปลาเป็นอาหาร โปรตีนที่ย่อยง่ายและมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นที่นิยมรับประทานทุกครัวเรือน แต่ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเหลือน้อยมาก ดังนั้น ทางราชการโดยเฉพาะ สำนักงานจังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้สำนักงานประมงอำเภอหนองสองห้อง ได้คัดเลือกเกษตรกรที่มีบ่อเลี้ยงปลา และต้องขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเท่านั้น โดยเข้าร่วมโครงการและฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อความรู้ในการเลี้ยงปลา วันนี้ เป็นวันที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้หลักทั่วไป ในการเลี้ยงปลา จะ ต้องทำอย่างไรการเลี้ยงปลา ที่เป็นแนวทางในการปฏิบัติ สามารถเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายและสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมได้ต่อไป ครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจรับความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงปลาและ เดินหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ ภูมิลำเนาโดย สวัสดิภาพ ครับวันนี้ก็คงจะ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมโครงการส่งเสริม ด้านการประมงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปสักหน่อยป่ะครับเชิญไปยืน ต่างหากท่านประธานกันหน่อย ท่านกำนันครับเชิญ
ไม่เป็นไร
มามามาถ่ายรูปสักหน่อย นั่งลง เอาส่วนส่วนหนึ่งเอาไปไปส่วนหนึ่ง มามา ไปไป